อย่างอย่างที่ทราบกันนะคะว่าสำหรับมูลนิธิองค์กรทำดีเนี่ยเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะนะคะแล้วเราก็ ทำงานเพื่อสังคมมาอย่างที่ทุกคนทราบ เอ่อดังนั้นพอบุ๋มอายุครบ ห้าสิบ บุ๋มเลยตั้งใจว่าไอ้สิ่งที่ก่อสร้างทั้งหมดที่บนพื้นที่ที่ดินที่ที่เป็นที่เป็นที่ดินไว้เนี่ยนะคะ พออายุครบ ห้าสิบ บุ๋มจะเซ็นยกทุกอย่าง เป็นของสมบัติของชาติแล้วค่ะ
ซึ่งก็อีก
ซึ่งก็อีกไม่กี่วัน
วันเสาร์นี้เลยแม่
วันเสาร์นี้แล้วค่ะก็จะเป็นสมบัติของชาติโดยสมบูรณ์ค่ะเพราะว่าเราสร้างจุดจุดนี้สถานที่นี้หลายคนบอกว่าอุ้ยมาเป็นภาระของสภากาชาดเขาหรือเปล่าโอ้ไม่นะคะทุกอย่างจบหมดใจหมดแล้วครบจบหมดกระบวนความแล้วเราสร้างพื้นที่นี้เนี่ยให้เป็นศูนย์ต้านภัยพิบัติให้กับทางทางเขาถ้ามันหมายถึงว่าถ้าในส่วนของมูลนิธิเดินต่อไปไม่ไหวแต่ผมเชื่อว่าเราเดินต่อไหวเพราะเราสู้กันมามากกว่าสิบปีแล้วเนี่ยนะคะดังนั้นเอ่อก็วันที่สิบนี้ผมก็จะเซ็นแล้วก็ทุกอย่างจะเป็นการทำงานของคณะกรรมการนะคะซึ่งผมก็ยังเป็นประธานอยู่นะแต่ทุกอย่างจะทำงานกันแบบชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นแบบรูปแบบของบริษัทที่ไม่แสวงหาผลกำไรมากขึ้นนั่นเองค่ะทุกอย่างทำเพื่อประเทศชาติค่ะ
อืม
ทำไมพี่ทำไมแม่บุ๋มถึงเลือกที่จะตัดสินใจทำแบบนี้คะ
ยกอืม
อืม
เพราะว่าเอ่อ บุ๋มบุ๋มคิดว่า ยังไงชีวิตคนเรามันก็ต้องจบเนาะเอาพูดกันอย่างนี้ชื่อเสียงบุ๋มก็ไม่รู้จะอยู่กับบุ๋มอีกนานแค่ไหนแรงของบุ๋มที่จะลงพื้นที่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกสักกี่ปีแต่ความดีมันต้องเดินต่อค่ะ ความดีมันต้องเดินต่อมันสามารถที่จะเป็น สถานที่ที่เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้ดังนั้นบุ๋มต้องสร้างระบบมันให้ชัดเจนบุ๋มต้องสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมันให้ชัดเจนแล้วบุ๋มก็มองว่าเออในทางภาครัฐเขายังขาดอะไรใช่ไหมคะทำไมเราถึงลงพื้นที่ได้เร็วกว่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องสร้างระบบนอกเหนือจากนั้นแล้วจากนั้นระบบตรงนี้เนี่ยมันจะช่วย support ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้เร็ว แต่มั่นคง
แสดงว่า
และไปในระยะยาว
แสดงว่าคนในองค์กรที่แม่บุ๋มไว้ไว้เนื้อเชื่อใจแสดงว่าถ่ายทอด
โอ้ทุกคนทุกคนทำหน้าที่อย่างดีค่ะแล้วก็
ทุกอย่าง
train งานกันตลอดค่ะทีมงานมีการ training นะคะทุกอย่างเลยค่ะให้ครบสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองคือต้องเข้าใจว่ากู้ภัยเองก็มีครอบครัวเนาะที่เขาต้องกลับมาเจอเราก็ต้องดูแลพวกเขาเหมือนลูกค่ะดังนั้นทุกคนก็ บุ๋มจับ อบรมตลอดนะคะในทุกรูปแบบเลยค่ะเพื่อป้องกันตัวเองขนาดแม่ครัวดิฉันยังโดนจับเลยนะ
อ่า
เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่ไปทำที่แม่สาย ทีมปฏิบัติการอยู่ตรงแม่สายทีมครัวอยู่ในเมืองแต่ผลปรากฏว่าจู่ๆน้ำป่าทะลุเมืองจำได้ใช่ไหมคะเหตุการณ์วันนั้นน้ำป่าทะลุเมืองแม่ครัวดิฉันโดนน้ำค่ะ
ค่ะ
เราก็ตายแล้วถ้าแม่ครัวไหลตามน้ำไปใครจะทำครัวต่อจะตอบครอบครัวเขายังไง ดังนั้นแม่ครัวต้องเรียนด้วยค่ะเรื่องการเอาตัวรอดอย่างน้อยยังไม่รู้ว่าจะช่วยใครไหวแค่ไหนแต่ตัวเองต้องเอาตัวรอด
ค่ะ
ทีมทุกทีมทั้งทีมเลยต้องโดนอบรม
อ่
ทุกคนเลยโดนอบรมหมดเลย แล้วก็ล่าสุดพอไปที่หาดใหญ่ ผลปรากฏว่าเจอรถจมน้ำอีกอ่ะก็ต้องเรียนประดาน้ำก็จับเรียนหมดเลยค่ะ ทีมงานเรียนเยอะมากใบเซอร์ก็แล้วก็ล่าสุดกำลังจะพาไปเรียนที่ต่างประเทศ เพื่อป้องกันแผ่นดินไหวของประเทศไทยเพิ่มด้วย ดิฉันมองอย่างนี้เลยว่าเราจะเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพมากในการทำงานในทุกพื้นที่ค่ะ
แต่ถ้าเรา ยกไปเป็นของนี่มันจะไม่กระบวนการการทำงานมันจะเปลี่ยนไป
อ๋อไม่ไม่ไม่การยกเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
คือการยกเนี่ยเป็นชื่อของเขาก็จริง แต่ด้วยระบบการทำงานเนี่ยยังมีคณะกรรมการในช่วยการดูแลแบบร่วมกัน
อืม
แบบร่วมกัน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเออมันมีมันมีเรื่องของ budget ที่แม่เก็บไว้ให้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เออมันมีเรื่องของตังค์เรื่องหลายอย่าง
อืม
ที่มันเป็นเรื่องของรายละเอียด ดังนั้นมันเป็นระบบรูปแบบบริษัทอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะเข้าสู่
ผลกำไร
ขนาดนั้นได้แต่ไม่สามารถแสวงหาผลกำไรได้
อ่า
ซึ่งตัวแม่ก็ยังอยู่ในการตัดสินใจ
เป็นประธานอยู่ วันที่ฉันตายนั่นแหละฉันถึงจะค่อยถอยถอยหรือวันหนึ่งที่ตัดสินใจว่า
อ่า
<laughs>
เออ
บ๊ายบายแล้ว
ค่อยถอย
ดังนั้นสบายใจได้นะคะ
เออ
เพราะหลายคนก็จะห่วง
ยังยังอยู่ช่วยดูแล
เออว่าถ้าไม่ใช่แม่เออ
ว่าการที่เออเอาไปอยู่ใน
โดยที่ไม่ใช่แม่อ่ะ
ใช
อ่าภาค่รัฐมันจะยังไงกระบวนการ
จะเป็น ไม่ไม่ไม่ ฉันยังจะดูแลให้เต็มที่แล้วก็มีมีคณะกรรมการดูแลต่อไป เพียงแต่ว่าณวันหนึ่งนะคะในตามกฎหมายแล้วนะคะมันก็คือว่าถ้าถ้าไปไม่ไหวนะคะหรือจบหรือยังไงเนี่ยจะเป็นของใครเราก็คืออย่างที่บอกก็คือของสภากาชาด
อืมทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นไหมคะแม่เพราะว่าแบบเออ
เพราะก่อนหน้านี้แม่จะโดนติดขัดว่านู่นนี่นั่น
หลายคนกังวลว่ามันจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า
เออนั่นหมายที่ว่าเออ
อ๋อการทำงานจะง่ายขึ้นไหมผมว่าการทำงานจะเป็นที่ไว้วางใจของประชาชนมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
เพราะทุกคนรู้ว่าบุ๋มไม่ได้เอาอะไรไปแน่นอน
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาที่คุณเห็นบนพื้นที่แผ่นดินตรงนั้นเนี่ย มันยังไงก็เป็นของทุกคนใช้คำว่าของทุกคนที่จะเป็นที่พึ่งของทุกคนคุณน้ำท่วมคุณไม่รู้จะไปไหนคุณก็มาที่มูลนิธิได้อย่างเงี้ยค่ะคุณอยากทำความดีคุณก็มาที่มูลนิธิได้มันจะเป็นที่พึ่งของทุกคนค่ะ
อืม
อืม
อืม